นี่จะมาแนะนำนะครับของเล่นใหม่ กล่องเพิ่มแรงม้า DT System PowerControlX ตัวใหม่ล่าสุด เดี๋ยวแจ้งราคาก่อน ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะ แบบมีแอป ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 39,500 บาทนะครับ เดี๋ยวสำหรับคนที่สนใจอ่ะบอกราคาไว้ก่อนเลย ถ้าใครที่รับราคาไม่ได้ก็ผ่านได้เลยครับ แล้วก็มีแบบหนึ่งเป็นรุ่นเก่าที่ไม่มีแอป เป็น PowerControl เหมือนกัน แต่ว่าไม่มีแอปมือถืออยู่ที่ราคา 33,400 บาท แต่วันนี้เราจะมารีวิวเป็นตัวใหม่ PowerControlX 39,500 บาทครับ ใส่กับ Everest Next Gen ถามว่ามีหลาย ๆ คนถามแน่นอนคำถามต้องมีแน่นอน ใส่ไปแล้วอะประกันยังอยู่ไหม ตัวเนี้ยเป็นของจากเยอรมันนะฮะ ประกันรถอยู่เหมือนเดิมนะครับประกันรถอยู่เหมือนเดิม ไม่หมดประกัน แล้วก็ประกันของ DT เนี่ยประกัน 5 ปีปลั๊กตรงรุ่นไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับ แกะกล่องให้ดูเลยครับว่า มีอะไรบ้าง นี่เปิดมาก็จะเป็นตัวกล่องนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ด้านในก็จะเป็นชุดสายไฟตรงรุ่น จริงๆอ่ะมันจะมีอันเนี้ยเขาเรียกว่าคันเร่งไฟฟ้า PedalBox Pro นี่ก็ตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกัน มันจะมาคู่กันนะ ถ้าให้ดีควรใช้ 2 อย่างนี้ PedalBox Pro ตัวคันเร่งไฟฟ้ากับ PowerControlX ตัวกล่องเพิ่มแรงม้า แต่ตอนนี้ผมจะรีวิวแค่ตัวนี้ไปก่อน เพราะว่าของ Everest Next Gen ตัวคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยของมันหมด เดี๋ยวรีวิวนี้ไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาของมาเดี๋ยวรีวิวใหม่ จุดปลั๊กเสียบนะฮะก็จะมี 3 จุดนะฮะ A B C อันแรก A นี่คือท้ายราง B คือตัววัดบูท3 C คือตัว camshaft ถอดเลย เราถอดออกมาแล้วก็เสียบ ตัวปลั๊กตรงรุ่นของ DTE นะครับ เสียบเข้าไป ทั้งหมดจะมี 3 จุด เพราะว่าหลายๆคนอยากรู้แน่นอนว่า ติดตั้งกล่องเพิ่มแรงม้าแล้วต้องตัดต่อสายไฟหรือเปล่า อันนี้คือ ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ นี่เสียบเข้าไปเลย 3 จุด ตัวชุดปลั๊ก3 จุด คือเราถอดจากของเดิมออกมานะฮะแล้วก็เอาตัวสายปลั๊กของ DT เนี่ยเสียบเข้าไป แทนที่แล้วก็จะมีมันเป็นด้านหน้าหลังอีกอันหนึ่งก็คือสายหนึ่งมันจะมี2จุดก็เสียบเป็นตัวผู้ตัวเมียแค่นั้นอันนี้ตัวกล่องก็เสียบ ตรงรุ่นเหมือนกันใส่เข้าไปเลยคราวนี้การเชื่อมต่อเนี่ยเราโหลดแอปตัวนี้เข้ามานะครับ PowerControl ตัวนี้คือ กล่องเพิ่มแรงม้าส่วน PedalBox ตัวนี้คือคันเร่งไฟฟ้าแต่วันนี้ เราจะใช้แค่ตัวกล่องเพิ่มแรงม้าก่อน เปิดแอปเข้ามาแล้วก็เปิด นี้เชื่อมต่อ กดปุ่มบวกลบค้างไว้ครับจนกว่าไฟจะขึ้นเห็นไหมไฟก็จะขึ้นกระพริบแบบนี้นี่คือเชื่อมต่อแล้วนะครับ นี่บลูทูธก็จะชื่อ DTE นะครับเนี่ยตามนี้ก็เชื่อมต่อเรียบร้อย ไฟก็จะขึ้นแบบนี้ครับ กระพริบแบบนี้เลย เราก็ไปที่แอปครับ โอเคครับ ก็จะบอกค่าแบบนี้เลยครับ อันแรกคือด้านล่างอันที่สองคือ ตัวบูสเทอร์โบ อันที่สามคือรอบเครื่องยนต์ครับ ค่า RPM เราเชื่อมต่อไปแล้วนะครับเปิดบลูทูธแล้วก็เชื่อมต่อหน้าจอก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยครับ ติดตั้งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาเทียบดูครับอันนี้รถจอดนะฮะเราจะวัดเครื่องกับหน้าจอแบบเรียลไทม์นะครับเราเหยียบคันเร่งดูตามรอบ เห็นไหมครับ วัดรอบแบบเรียลไทม์ครับผมโหมดนะครับ จะมีเลือก3โหมดมีสปอร์ต มี dynamic แล้วก็อันนี้คือโหมด Efficiency นะครับผมมี3โหมดให้เลือกอันนี้คือสปอร์ตคือแรงสุด dynamic คือรองลงมาแล้วก็อันสุดท้ายก็คือต่ำสุดแต่ว่ารอบก็จะดีกว่าแล้วก็แรงกว่ารถเดิมนะครับอันนี้เดี๋ยวเราเปิดไปที่โหมดสปอร์ตเลยนะครับเวลาทำงานนะฮะตัวนี้ปุ่มเปิดปิด อันนี้ปิดคือ อยู่ในโหมดปกติของรถตัว กล่องก็จะไม่ทำงานถ้าเราจะใช้งานเราให้เปิดให้มันขึ้นสีเขียวแล้วเลือกโหมด ติ๊กเอานะครับเลือกโหมดแล้วก็ไปที่ setting แล้วก็ อันนี้คือระดับความแรงนะครับอย่างตัวสปอร์ตค่ากลางคือ0อันนี้คือค่าเดิม จากโรงงานเราสามารถปรับขึ้นไป3ระดับและปรับลงได้3ระดับขึ้นอยู่กับการใช้งานนี่เรามา test กันที่โหมดสปอร์ตเลยนะครับผมจะปรับเป็นเบอร์3เลยคือแรงที่สุดเลย ดูว่ารอบเครื่อง การขับมันจะ ดีกว่าของเดิมขนาดไหนเอาไปดูกันครับ นี่ครับ ดูที่แอปนะ ดูรอบ มาอย่างไว ดูที่เปอร์เซ็นต์ของเทอร์โบนะครับผม นี่ เหยียบแป๊บเดียวครับ รอบมาเร็วขึ้น รอบเครื่องก็เร็วขึ้นครับค่า RPM ปกติคือผมใช้รถคันนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ตัว Everest 2.0 เทอร์โบคู่ มันก็แรงอยู่แล้วนะ พอเราใส่ กล่องเพิ่มแรงม้าเข้าไปแล้วก็คือแรงม้ามันเพิ่มขึ้น ของ DTE กล่องเพิ่มแรงม้า PowerControlX เขาการันตีมาว่าแรงม้าเพิ่มขึ้นประมาณ 30% นะครับ หลังจากที่ไป test มานะฮะ แรงม้ามันเพิ่มขึ้นดีจริงแรงดี อันนี้ผม test แค่นิดเดียวเองนะ ไม่ค่อยมีเวลาระยะสั้น ตัวเนี้ยกล่องเพิ่มแรงม้า DT System เป็นแบรนด์จากเยอรมันนะฮะ รับประกัน 5 ปีเต็ม ท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาที่ Step 9 นะครับ ราคาอยู่ที่ 39,500 บาทสำหรับตัวที่มีแอปนะครับ ตัว PowerControlX ถ้าตัวไม่มีแอปอยู่ที่ 33,400 บาทนะครับ มันจะมี 2 รุ่นให้เลือก เราเลือกได้ ใส่กับรถหลากหลายรุ่น Toyota Ford Mu X Isuzu หรือพวกรถยุโรปพวก Benz BM มีหมดนะครับผม สนใจติดต่อมาหาเราครับ ให้มันจบที่ร้านเรา